สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนองานเกี่ยวกับ การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เสนออาจารย์เยาวลักษณ์ชาวบ้านโพธิ์นะครับ กับผมนายสพลดนัยเพ็งศรีรหัสนักศึกษา 65123489003ครับ
กับผมนายนารา ปานทุ่ม รหัสนักศึกษา 65123489011ครับ
สวัสดีครับผมนายธนชัย หิรัญวงศ์รหัสนักศึกษา 65123489021ครับ
ครับที่มาและความสำคัญนะครับ ธรรมาภิบาลเป็นแนวคิดสำคัญในการบริหารงานและปกครองในปัจจุบันโดยมุ่งเน้นให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางและสนใจเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน แทนที่จะมุ่งเน้นเพียงการพัฒนาอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว การบริหารงานจัดการที่ดีจึงมีความสำคัญต่อทุกภาคส่วนครับ และมีการนำไปปฏิบัติอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้ งานของท้องถิ่นยังมีการประเมินและการประกวด โดยต้องคำนึงถึงประโยชน์ สุขของประชาชน แต่ในทางปฏิบัติกลับมีการแสวงหาผลประโยชน์ จากระบบท้องถิ่นโดยบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความโปร่งใสและ ประโยชน์ของประชาชนในที่สุดครับ ปัญหานะครับทั้งนี้การบริหารงานตามหลักที่ การขออภัยครับ ทั้งนี้การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรี เมืองไร่ขิงนะครับเนื่องจาก ในพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม มีปัญหามากมายอย่างเช่น ปัญหา น้ำระบายไม่ทันในช่วงฝนตกหรือ แม่น้ำใน แม่น้ำสูงขึ้น ทำให้ท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำครับ ปัญหาไฟข้างทางไม่สว่าง ขยะ ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานและแนวทางแก้ปัญหาประเด็นอุปสรรคในการ ดำเนินงานนะครับ และ แนวทางแก้ปัญหาประเด็นขยะสิ่งแวดล้อม ซึ่งนายกเทศมนตรีไม่มีการแก้ไขปัญหาหรือไม่กระทำอัน ใดเลยเป็นเวลานาน เพราะ อำเภอสามพราน เป็นบริเวณแหล่งท่องเที่ยว มีร้านค้าเป็นจำนวนมากนะครับ จึงทำให้มีขยะค่อนข้างเยอะ เนื่องจากการบริหารการจัดการงบประมาณหรือ การไม่มีความโปร่งใสในการจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาครับ คำถามของการวิจัยนะครับ1ทัศนคติของประชาชนต่อหลักธรรมาภิบาลที่อยู่ ในระดับใดครับ2ทัศนคติของประชาชน ในการบริหารงานเทศบาลเมืองไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่อย่างไรครับ3ข้อเสนอแนะต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอย่างไรหรือไม่ครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ เพื่อศึกษาระดับทัศนคติ ของการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ2เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของทัศนคติของประชาชนต่อหลักธรรมาภิบาล ของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจำแนกตามอายุ เพศระดับการศึกษาอาชีพและรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ 3เพื่อศึกษาข้อเสนอแนะทัศนคติของประชาชนต่อหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ ขอบเขตด้านการวิจัยนะครับ ด้านเนื้อหา ในการศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษาการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเท่านั้นนะครับ ตัวแปรการศึกษานะครับ ด้านตัวแปรต้น เป็นปัจจัยส่วนบุคคลนะครับ 1เพศ 2อายุ 3ระดับการศึกษา 4อาชีพ 5รายได้เฉลี่ยต่อเดือนครับ และตัวแปรตามเป็นหลักนิติธรรม6ประการนะครับ ประกอบด้วย 1หลักนิติธรรม 2หลักความโปร่งใส 3หลักคุณธรรม 4หลักการมีส่วนร่วม 5หลักความรับผิดชอบ 6หลักความคุ้มค่าครับ ด้าน ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชาชนที่อยู่ใน การวิจัยได้แก่ประชาชนที่อยู่จังหวัดนครปฐมจำนวน 217,415 คนครับ 2ประชากรและกลุ่มตัวอย่างคือประชาชนที่ได้รับการบริการจากศูนย์บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จจังหวัดนครปฐมกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างโดย ใช้สูตรของคอแคน จำนวนไม่น้อยกว่า 400 คนนะครับ และ สุ่มตัวอย่างแบบสะดวกนะครับ ขอบเขตพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ใช้ในการศึกษาคือเทศบาลเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอบเขตด้านระยะเวลา ระยะเวลาที่ใช้ในการทำวิจัยครั้งนี้นะครับ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2567 นะครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ เดือนกันยายน 2567 นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1 ทำให้ทราบถึงระดับทัศนคติของประชาชนที่มี ต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ 2 ทำให้ทราบถึงความแตกต่างของทัศนคติของประชาชน ที่มีต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อจำแนกตามจำนวนปัจจัยนะครับ 3 ทำให้ทราบถึงข้อเสนอแนะ การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ แนวคิดทฤษฎี คณะผู้วิจัยได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีดังนี้นะครับ 1 แนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคล 2 แนวคิดเกี่ยวกับทัศนคติ 3 แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารงาน 4 แนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีเกี่ยวกับ หลักธรรมาภิบาลนะครับ 5 แนวคิดเกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่น 6 ข้อมูลทั่วไป ของพื้นที่เมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ 7 งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ วิธีดำเนิน การวิจัยนะครับ มี 7 ประการนะครับ 1 การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ 2 ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 3 เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ 4 การเก็บรวบรวมข้อมูลครับ 5 สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลครับ 6 การนำเสนอข้อมูลวิจัยเครื่องมือที่ใช้นะครับ และ 7 รูปแบบการวิจัยครับ
ครับรูปแบบของการวิจัยนะครับการวิจัยเป็นการวิจัยเชิงปริมาณนะครับซึ่งคณะผู้วิจัยใช้รูปแบบของการวิจัยเชิงสำรวจนะครับโดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลครับครับข้อมูลด้านปฐมภูมินะครับโดยการใช้แบบสอบถามการเก็บ ข้อมูลรวมจากแห่งข้อมูลครับปฐมภูมิ โดยดำเนินการสำรวจและเก็บข้อมูลโดยข้อความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ขิงครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เพื่อดำเนินงานแจกแบบสอบถามแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเทศบาลเมืองไร่ขิงโดยครบตามจำนวนทั้งสิ้น 400 คนและการศึกษาครั้งนี้ใช้แนวทางการวิจัยเชิงปริมาณครับ ข้อมูลด้านทุติภูมิครับเป็นแหล่งข้อมูลที่ได้รับจากการค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการตำราวิทยานิพนธ์วารสารผลงานวิจัยฐานข้อมูลทางคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลประกอบการศึกษาครับ ครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครับ ประชากรในครั้งนี้คือประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่อาศัยอยู่ในตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจำนวน 33,549 คน อ้างอิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเมืองไร่ขิง 2560 ครับ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ ประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่อาศัยอยู่ในตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจำนวน 400 คน การหาขนาดของกลุ่มตัวอย่างใช้วิธีการคำนวณของจากสูตรของยามาเน่นะครับ โดยกำหนดค่าเชื่อมั่นร้อยละ 95 หรือยอมให้มีความคลาดเคลื่อนได้ร้อยละ 5 ครับ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลขอโทษนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือแบบสอบถาม ซึ่งมีลักษณะคำถามแบบปลายปิดปลายเปิดนะครับ เพื่อสอบถามประชาชนที่มีอายุ 18 ปี ที่อาศัยในตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โดยแบบสอบถามแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้นะครับ ส่วนที่ 1 นะครับ ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคลจำนวน 5 ข้อประกอบด้วยเพศ อายุ ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้เฉลี่ยต่อเดือน โดยเป็นแบบสอบถามแบบปลายปิดปลายเปิดนะครับ ส่วนที่2นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาล 6 หลักจำนวน 30 ข้อประกอบด้วย 1 ด้านนิติธรรมจำนวน 5 ข้อ 2 ด้านความโปร่งใสจำนวน 5 ข้อ 3 ด้านคุณธรรมจำนวน 5 ข้อ 4 การมีส่วนร่วมจำนวน 5 ข้อ 5 ด้านความรับผิดชอบจำนวน 5 ข้อ 6 ด้านความคุ้มค่าจำนวน 5 ข้อ ส่วนที่ 3 นะครับ ข้อเสนอแนะในการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยเป็นแบบสอบถามปลายเปิดนะครับ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือครับ เพื่อให้ได้เครื่องมือที่มีคุณภาพเหมาะสม ผู้วิจัยได้ดำเนินการตามลำดับดังนี้ครับ 1. การสร้างแบบสอบถาม 2. การสร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคล 3. การสร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมครับ 1.3 สร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับข้อเสนอแนะในการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม 4 ครับนำแบบสอบถามที่ออกแบบเสนออาจารย์ที่ปรึกษาทำการตรวจสอบพิจารณาหาจุดบกพร่องรวมทั้งให้ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำเสนอปรับปรุงแก้ไขแบบสอบถามมีความสมบูรณ์และเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นครับ ครับ การหาค่าความเชื่อมั่นนะครับ หาว่าขอโทษนะครับ 2.1 หาความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาโดยคำนวณจากความสอดคล้องดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามวัตถุ หรือเรียกย่อๆค่า IOC โดยคะแนนความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่านขึ้นไปในการตรวจโดยใช้เกณฑ์ทางพิจารณาคำถามดังนี้ครับ ให้คะแนนบวก1ถ้าแน่ใจว่าข้อคำถามวัดได้ตรงตามวัตถุ ให้คะแนน0ถ้าไม่แน่ใจว่าข้อคำถามวัดได้ตรงตามวัตถุ ให้คะแนน-1ถ้าไม่แน่ใจว่าข้อคำถามวัดได้ไม่ตรงตามวัตถุ แล้วนำข้อมูลที่ได้จากการพิจารณาข้อผู้เชี่ยวชาญหาค่าความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามแต่ละข้อกับจุดประสงค์หรือเนื้อหา IOC จากสูตรครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ 1. คณะผู้วิจัยได้ขอหนังสือจากวิทยาลัยการเมืองและการปกครองมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเพื่อขอความอนุเคราะห์เก็บรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ 2. แจกแบบสอบถามให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นประชากรกลุ่มเป้าหมายที่จะศึกษาโดยนำแบบสอบถามไปให้โดยตรง โดยตนเองพร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียดและวัตถุประสงค์ของแบบสอบถามโดยให้โอกาสผู้ตอบแบบสอบถามได้ทำแบบสอบถามอย่างอิสระครับ 3. การเก็บรวบรวมข้อมูลสอบถามจากเก็บ ข้อมูลผู้วิจัยได้แจกแบบสอบถามไปจำนวน 400 ชุด โดยมีแบบสอบถามที่ได้รับกลับคืนและมีความสมบูรณ์จำนวน 400 ชุดครับ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ 1. มีการตรวจสอบความสมบูรณ์และความถูกต้องของแบบสอบถามนะครับ ก่อนคัดเลือกฉบับที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล 2. การวิเคราะห์ข้อมูลที่ใช้สถิติเชิงพรรณนา โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หาค่าความถี่และ ร้อยละปัจจัยของส่วนบุคคลนะครับ 2 ครับ หาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าคะแนนจากการตอบแบบสอบถาม เพื่อวัดระดับการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีนะครับ 3 นะครับ การใช้เทส เพื่อวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่ม โดยมีการทดสอบความแตกต่างของความแปรปรวนด้วย Levene Test ก่อนวิเคราะห์นะครับ การนำเสนอข้อมูลวิจัยนะครับ ในการศึกษาการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม คณะผู้วิจัยได้ศึกษาข้อมูลจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องของข้อมูลที่ได้จากการสังเกตและการทำแบบสอบถาม นำมารวบรวมข้อมูลในการดำเนินงานการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ตามที่ประเด็นตั้งไว้ โดยใช้แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และนำเสนอข้อมูลที่ได้มาสรุปอภิปรายผลในเชิงพรรณนาวิเคราะห์ครับ
ครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ภาพที่ 4.1 นะครับ แสดงรายละของเพศนะครับ เพศชายเป็น 53% นะครับ เพศหญิง 47% ภาพที่ 4.2 นะครับ แสดงรายละของอายุนะครับ อายุที่มากที่สุดนะครับ เป็นช่วง 41 ถึง 50 ปีนะครับ มี 29% นะครับ แล้วก็ น้อยที่สุดนะครับ เป็นต่ำกว่าหรือเทียบเท่า 20 ปีนะครับ มี 8% ครับ ภาพที่ 4.3 แสดงร้อยละของการศึกษานะครับ มากที่สุดนะครับ จะเป็นปริญญาตรีนะครับ มี 30% นะครับ น้อยที่สุดจะเป็นสูงกว่าปริญญาตรีนะครับ มี 5% ภาพที่ 4.4 นะครับแสดงรายละของอาชีพ อาชีพที่มากที่สุดนะครับ เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ มี 34%นะครับและอาชีพที่น้อยที่สุดนะครับ เป็นพนักงานบริษัทนะครับ มี 5%ครับ ภาพที่ 4.5 นะครับเป็นรายละของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ มากที่สุดนะครับ จะเป็น 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ น้อยที่สุดจะเป็น 40,000 บาทครับ ตอนที่2นะครับ ทัศนคติของประชาชนต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลขององค์การบริหารส่วนตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับ มากที่สุดนะครับ จะเป็นหลักความคุ้มค่านะครับ มีค่า x bar อยู่ที่ 3.85 นะครับ มีค่า SD อยู่ที่ .707 ครับ ครับตารางที่ 4.7 นะครับ มากที่สุดนะครับ จะเป็น นายกได้วางกฎระเบียบข้อบังคับ และแนวทางปฏิบัติไว้อย่างชัดเจนนะครับ มีค่า x bar อยู่ที่ 3.81 นะครับ แล้วก็ค่า SD อยู่ที่ .839 ครับ ครับ ตารางที่ 4.8 นะครับ นายกได้ใช้หลักคุณธรรม นิติธรรมตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนะครับ มีค่า x bar อยู่ที่ 3.71 แล้วก็ค่า SD อยู่ที่ .818 ครับ ครับตารางที่ 4.9 นะครับ 4.9 นายกได้ประชาสัมพันธ์การเสนอโครงการและการพิจารณางบประมาณนะครับ มีค่า x bar อยู่ที่ 3.76 นะครับ แล้วก็ค่า SD อยู่ที่ .900 ครับ ตารางที่ 4.10 นะครับ 4.10 นายกเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการโครงการต่างๆของเทศบาลนะครับ มีค่า x bar อยู่ที่ 3.80 แล้วก็ค่า SD อยู่ที่ .916 ครับ ตารางที่ 4.11 นะครับ นายกมีความใส่ใจเรื่องปัญหาของเทศบาล และมีความกระตือรือร้นที่จะแก้ไขปัญหานะครับ มีค่า x bar อยู่ที่ 3.80 นะครับ ค่า SD อยู่ที่ 1.9 ค่า D ที่ .906 ครับ ภาพที่ 4.12 นะครับ นายกรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด มีค่า x bar อยู่ที่ 3.96 แล้วก็ค่า SD อยู่ที่ .853 ครับ สรุปผลการทดสอบสมมติฐานนะครับ ครับหนึ่งเพศของประชาชนที่แตกต่างกันมีระดับทัศนคติต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแตกต่างกันครับ หนึ่งด้านนิติธรรมยอมรับสมมติฐานสองด้านคุณธรรมปฏิเสธสมมติฐานสามด้านความโปร่งใสปฏิเสธสมมติฐาน สี่ด้านการมีส่วนร่วมปฏิเสธสมมติฐานห้า ด้านความรับผิดชอบปฏิเสธสมมติฐาน สถิติที่ใช้นะครับ T-test สอง อายุของประชาชนที่แตกต่างกันมีระดับทัศนคติ ต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแตกต่างกัน หนึ่งด้านนิติธรรมยอมรับสมมติฐานสองด้านคุณธรรมปฏิเสธสมมติฐาน สามด้านความโปร่งใส ปฏิเสธสมมติฐาน สี่ด้าน การมีส่วนร่วมปฏิเสธสมมติฐาน ห้า ด้านความรับผิดชอบยอมรับสมมติฐาน หก ด้านหลักความคุ้มค่ายอมรับสมมติฐานเจ็ดโดยภาพรวมยอมรับสมมติฐานครับสถิติที่ใช้คือ one way ANOVA นะครับ สาม ระดับการศึกษาของประชาชนที่แตกต่างกันมีระดับการทัศนคติต่อ การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ หนึ่งด้านนิติธรรมนะครับยอมรับสมมติฐาน สองด้านคุณธรรมยอมรับสมมติฐาน สามด้านความโปร่งใสยอมรับสมมติฐาน สี่ด้านการมีส่วนร่วมยอมรับสมมติฐาน ห้าด้านความรับผิดชอบยอมรับสมมติฐานหกด้านความคุ้มค่ายอมรับสมมติฐานเจ็ดโดยภาพรวมยอมรับสมมติฐานครับสถิติที่ใช้ one way ANOVA ครับ สี่ อาชีพของประชาชนที่แตกต่างกันมีระดับทัศนคติต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ หนึ่งด้านนิติธรรมยอมรับสมมติฐาน สองด้านคุณธรรมยอมรับสมมติฐาน สามด้านความโปร่งใสยอมรับสมมติฐาน สี่ด้านการมีส่วนร่วมยอมรับสมมติฐาน ห้าด้านความรับผิดชอบปฏิเสธสมมติฐาน หกด้านความคุ้มค่ายอมรับสมมติฐานเจ็ดโดยภาพรวมยอมรับสมมติฐานนะครับสถิติที่ใช้คือ one way ANOVA นะครับ ห้ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนของประชาชนที่แตกต่างกันมีระดับทัศนคติต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลของนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมที่แตกต่างกันนะครับ หนึ่งด้านนิติธรรมยอมรับสมมติฐาน สองด้านคุณธรรมปฏิเสธสมมติฐาน สามความโปร่งใส ปฏิเสธสมมติฐาน สี่ด้านการมีส่วนร่วมยอมรับสมมติฐาน ห้าด้านความรับผิดชอบปฏิเสธสมมติฐาน หกด้านความคุ้มค่ายอมรับสมมติฐานเจ็ดโดยภาพรวมยอมรับสมมติฐานนะครับสถิติที่ใช้คือ one way ANOVA ครับ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ประชาชน นายกต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัด เช่น นายกไม่รับสินบนต่างๆ และไม่ให้การสนับสนุนแก่ผู้ประพฤติผิดทางกฎหมายหรือผู้มีอิทธิพลนะครับสองนายกต้องมีความเท่าเทียมเสมอภาคต่อประชาชนในพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากันในชุมชน เช่น นายกปฏิบัติตัวกับประชาชนทุกชนชั้นอย่างเสมอภาคกันสามนายกต้องมีความโปร่งใส เช่น มีเว็บของชุมชนไว้แจ้งข่าวสารต่างๆให้ประชาชนตรวจสอบได้ง่ายสี่นายกต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ออกความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมหรือโครงการต่างๆในพื้นที่เทศบาลมากขึ้น เช่น ได้มีการทำกล่องเสนอกิจกรรมต่างๆให้ประชาชนได้มาแสดงความคิดเห็นแล้วใส่ลงในกล่องห้านายกต้องมีความใส่ใจข้อบังคับกฎระเบียบของบุคลากรในองค์กรอย่างเคร่งครัดมากขึ้น เช่น นายกได้มีการทำแบบประเมินของบุคลากรในองค์กรอย่างจริงจังหกนายกต้องตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในพื้นที่อย่างเข้มงวดมากขึ้น เช่น นายกลงพื้นที่ ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ